สำหรับสถานการณ์เชียงใหม่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูจุดนี้ก่อนเลยเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชม อุทยานแห่งชาติดอยหลวงเชียงดาวเจ้าหน้าที่เขาเอาฮอนะคะเฮลิคอปเตอร์เข้าไปสนับสนุนการบินโปรยน้ำดับไฟในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่จนสามารถคุมไฟป่าได้แล้วในระดับหนึ่งแต่พอมาเช้าวันนี้ค่ะเอาอีกแล้ว พบไฟป่าจากการลักลอบเผาเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดมากที่สุดก็คือพื้นที่ป่าในอำเภอเชียงดาวเนี่ยแหละสามสิบจุดแล้วรองลงมาเป็นอำเภอแม่แจ่มยี่สิบเอ็ดจุดพื้นที่ป่าในอำเภอแม่แตงกับอำเภอพร้าวสิบแปดจุด ในส่วนของพื้นที่ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนั้นแม้ว่าอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะมีคำสั่งปิดป่าอย่างไม่มีกำหนดแล้วคือไม่ให้ใครเข้าไปในป่าเลยนะคะแต่ก็ยังพบว่ามีคนฝ่าฝืนกฎหมายค่ะมีกลุ่มบุคคลเข้าไปลักลอบเผาป่ากันอย่างต่อเนื่องทั้งเผาป่าเพื่อล่าสัตว์เผาเพื่อขยายพื้นที่ทำกินในเขตป่าและเผาคุณผู้ชมคะอันนี้ฟังแล้วน่าเศร้ามากเผาเพื่อกลั่นแกล้งเจ้าหน้าที่ในจุดที่เป็นภูเขาเป็นหน้าผาสูงชัน อยากจะให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานเหนื่อยกันอีกแค่ไหนก็ไม่รู้เพื่อให้การเข้าไปดับไฟเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากชาวบ้านแกล้งไปเผาในจุดที่มันเข้ายากๆและจากการลักลอบเผาป่านะคะที่ยังไม่สามารถควบคุมได้นี่เลยค่ะเชียงใหม่ตัวเมืองนะคะ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แดงเถือกค่ะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานเกือบทุกอำเภอสูงสุดคือที่ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาววัดได้ หนึ่งร้อยแปดจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่เกือบจะสามเท่าตัวนะคะที่เกินค่ามาตรฐานมาค่ามาตรฐานอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเอง